สบายดีพี่น้องเมื่อเช้าผมสกคลหรือวังลาวหรือวังไทยหรือต่างประเทศสบายดีพี่น้องพี่น้องืัอนี้ก็บมาพโมพอกน้องสมใจกับเก่าน้องพี่น้องเนาะพี่น้องืัอนี้น้ำใจก็อยู่บ่อน้ำเซกับเก่าพี่น้องแต่น้าใจอยู่น้ำเซกการน้าใจก็ลินอยู่แต่เห็นปลาอย่างกระพู้พี่น้องมันใหญ่แล้วมันก็อยู่บนหองนองน้ำพุ่นพี่น้องปลาอย่างที่มันใหญ่นะจากปลาอย่างพี่น้องไปเบื้องน้ำกันพี่น้องเนาะจากปลาอย่างพี่น้องไปนี่มันอยู่แบบหนองนองไป็นีพี่น้องเนาะนอนเปนน้องไปทางนี้นี่พี่น้อง กันแล้วพี่น้องพี่น้องอะไรคนยังเบนนี่นี่พี่น้องป้ายังนี่พี่น้องรูกับคอมเมนต์ในเรื่องพี่น้องดูนะจักป้ายังพี่น้องบ้านาใจเอิญจักป้ายังอันนี้นะดูเละคันเอฟซีในเฮนกับคอมเมนต์คันโหกับคอมเมนต์ในเรื่องพี่น้องบางทีกับบู๊นะพี่น้องอะไรคนนี่น้ำเสียอยู่พี่น้องเพราะน้ำมันนั่งมั่งอยู่วันนี้พี่น้อง ไปพี่น้องเบิ่งก่อนเบิ่งบุ่นๆไปนี่มันแดดพี่น้องคักได้พี่น้องคือยังเลยเว้ยน่ะพี่น้องว่าคือยังนี่นะนี่เย็นนะลีพี่น้องนลมเจิกอยู่นี่แหละเย็นแหงลีพี่น้องน่ะเบิ่งคอยยิงนะพี่น้องเบิ่งป่าเลยเบิ่งอากาศอีกพี่น้องเจ๊พี่น้องไม่หูมันอะ นีนออยลอยอยอยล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 ลอยลลอยลลอยลออลอยลอยลลอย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 ลอ้อยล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 ลอยลอยอยลอยลอยอออ อาพ่น้องเราคิปน้องใจก่อนลาก่อนน้องใจอาบก็ขอตัวอาบน้ำก่อนพี่น้องน้องใจพูดพูดนะพี่ป้ากันนายต้องขอตัวขอไปน้องใจขอตัวอาบน้ำก่อนขนมใจว่าวนามันไวต้องขอตัวขอไปพี่น้องอาพี่น้องบอต้องมันยังมากมายพี่น้องน้องใจยอมน้องใจเมืองให้น้องใจหายเอาสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเด้อ